Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. น้องเมย์น้องบาสอยู่ไหนครับ
โอ้ยอะ
วันนี้
เกกเลย
เรามาแบบกันเองกันเองนะฮะ ไม่เคยเล่นคอนเสิร์ตนานขนาดนี้นะฮะ
ก็อยู่ฝั่งนู้นวะ
น้องบาสอยู่ไหนจ๊ะน้องเมย์น้องบาสน้องเล็ก แล้วก็น้องอะไรคนหนึ่งนะฮะ อ้าวตบมือให้เพื่อนหน่อยตบมือให้เพื่อนหน่อย แล้ว อีก3 คนแล้วครับ มาแล้วมาแล้วอีก2 คนครับ
ทำไมน่ารัก
อีก 2 คนครับอีก2 คนครับ
กูผมไม่ได้ ไม่ต้องก็ได้
Happy birthday to you.